เองเป็นใครมาจากไหนดูซิเจ้าของโลกนี้ยังไม่ใส่ชุดเลย ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการสาระยามเช้าอุจจารีไปไหนจะแรปไปไหนนะฮะตอนนี้ฮะฟาร์มที่สองของเราก็ได้เปิดใช้งานเป็นที่เรียบร้อยเอาเกิดทันทีเลยนะฮะพูดปุ๊บเกิดปั๊บเลยทันทีนะฮะเอาเป็นว่านะฮะคุณผู้ชมเรามีอะไรจะอันนี้เตรียมอุปกรณ์ที่จะทำในคลิปนี้นะฮะเตรียมรอเอาไว้เลยอะไรอย่างนี้เนาะเราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคฮะนี่ฮะคุณผู้ชมมีอะไรอยากจะโชว์นิดนึงนะฮะนี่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 เหล็กนะฮะเหล็กล้นฮะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับว่าเหล็กล้นอ่ะ ก็ก็ต้องเข้าใจสิเนาะเออทำไมจะไม่เข้าใจถูกไหมเออเอาเป็นว่าคือมันเหล็กล้นอะนะฮะแล้วเราถึงเวลาที่เราควรจะทำแบบ เออฟาร์มเก็บเหล็กอะไรอย่างเงี้ยคลังเก็บเหล็กไม่ใช่ฟาร์มนะฮะคลังเก็บเหล็กฮะคือเราควรจะทำได้แล้วอะนะฮะเนื่องจากว่าเราก็รวยพอประมาณหนึ่งอะนะฮะโอ้โห อวดรวยไปอีกคุณผู้ชมฮะเห็นอะไรนั่นไหม นั่นมันอะไรน่ะซอมบี้ชุดเกราะเพชรหรืออย่างไร โอ้ my god นั่นน่ะ มันสุดยอดมากเลยนะเออใช่สุดยอดมาก เราต้องไปสู้กับมันซะหน่อยนะไปไฟกันสักตาหนึ่งนะฮะเอาให้มันตายกันไปข้างนึงเลยอะเลือดก็ไม่เต็มนะฮะแล้วยังจะไปคิดกับซอมบี้เอ้ยคิดไปสู้กับซอมบี้เกราะทองนะฮะ ฮัลโหล man โอ้ man ทำไม enchant แค่กางเกงล่ะเฮ้ย man เอ้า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  man โอ้มันตายยากด้วยเฮ้ยมันเป็นชุดเกราะเพชรไงเออ man เออไม่ drop อะไรให้อีกเออ นะฮะโอ้โหบริเวณคือไม่เคยตั้งแต่เล่น Minecraft นานนะไม่เคยนะฮะที่จะเห็นเอ่อสิ่งมีชีวิตเป็น monster เนี่ยนะฮะสวมชุดเกราะเพชรเลยนะฮะเห็นสูงสุดก็แค่แบบทองอะไรอย่างนี้เนาะเฮ้ยมันเพชรเลยนะเฮ้ย เองเป็นใครมาจากไหนดูซิเจ้าของโลกนี้ยังไม่ใส่ชุดเลย <laughs> ไม่มีชุดให้ใส่คือจริงๆทำได้ไหมทำได้ฮะแต่ไม่ทำโอเคไหมจบ คือเราเป็นคนที่ hardcore นิดนึงนะฮะหักคอฮะหักคอ อย่าลืมนะฮะว่าคำว่า hardcore อ่านว่าหักคอไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะอ่านอย่างเราอย่างนี้แหละนะฮะมันเป็นเอกลักษณ์ฮะ เราห้า เอ่อพหูรัตล่ะ เอ่อเงียบนะฮะโอเคมานะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะฮะอย่างแรกฮะก็คือว่าเรานะฮะจะเอายังไงกับมันดีเนี่ยต้องสงสัยต้องลาก hopper ลงมาละมั้งลาก hopper เลยไหมเออลาก hopper เลยแล้วกันนะฮะอุ้ย ตกใจหมด ไอ้นี่นี่ โอเค โอเค เก็บของเข้าไปก่อนฮะ เก็บเข้าไปสักครู่หนึ่งเนาะ โอเคฮะ เรามาทำ hopper กันดีกว่าฮะ แต่ว่า hopper เนี่ย เออเหล็กมันอยู่ข้างบนฮะ ขึ้นไปเอาสักครู่หนึ่ง โอเคป่ะ อ่า อะชึบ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 อ้าวชึบอ้าวขยับเข้ามาสิ กระแซะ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  เข้ามาสิ ขยับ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 เอาโยนทิ้งไป โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะฮะ น้องเหล็ก จริงๆควรจะเอาเตียงมาด้วยเนาะ เออทำไมไม่เอามา งง โอเค โอเค มาเราเก็บเหล็กเข้าไปก่อนฮะ มาเหล็กอันไหนที่จะใช้ฮะ เอาออกมาเลยนะฮะ โอเค เก็บเข้าไปก่อน ทำ hopper hopper ฮะอย่างงี้ฮะ เอามาเยอะนิดนึง จริงๆน้อยไปด้วยซ้ำนะฮะ บอกเลยนะฮะ มันฟาร์มเราจะดูแปลกๆไหมถ้าสมมุติว่าแบบเราทำอะไรแบบนี้อะเนาะ เออ มันจะดูแปลกมากเลยนะ มันเป็นฟาร์มที่แบบน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรอย่างงี้นะฮะ เออ แต่มันช่วยไม่ได้ฮะ คนมันจะรวยมันก็ต้องยอมลำบากก่อนนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เออชึบ เออชึบ มามันหิวฮะ ให้มันกินก่อนแล้วกัน มันอย่างนี้ไม่ได้ไม้ขามันเตี้ย อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ เออ นี่แหละ ไม่ใช่ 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 โอเค โอเค ถ้าเป็นเสาอย่างนี้ฮะ มันเกิดไม่ได้แน่นอนนะ หมายถึง iron golem นะ มันเกิดไม่ได้ฮะ โอเค เอาลงมาอ้ายเอาลง เอาลง เอาลง วางผิดกันระเนระนาดกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เอา เอาทะลุลงดินเลยไหม เอาทะลุลงดินไปเลยแล้วกันนะฮะ เป็นท่อดิน เอ้ย เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร สายดิน สายดิน เออ เออ เอาทะลุลงดินไปเลยนะฮะ จังหวะนี้ฮะ ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว เอ่อ ข้างในนี้อาจจะมืดนิดนึงฮะคุณผู้ชมก็เปิด เปิด bright mode ได้เลยนะ เกี่ยวไหมเนี่ย มันมีไหมก่อน เออ เออ ชึบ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 นะฮะ เราจะถึงฟาร์มเหล็กเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชม อ่านี่ไงฟาร์มเหล็ก ฟาร์มเหล็กเราก็อยู่ไม่ได้ไกลมากนะฮะเว้ย ลงมาทำไม ฉันจะฆ่าเองทั้งหมดเลย คอยดูเฮ้ย อะไรอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แค่บอกจะฆ่ามันฟังภาษาไทยรู้เรื่องด้วยอ๋อ โอ้ย น่ารำคาญจริงๆเลยขวาน ไปตายซะ ไปตายซะ เกะกะ เอ้ย มันนิสัยไม่ดี ไปตายซะ ภาพต่อไปนี้นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะอันตรายนะฮะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ล้านปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะ เอาตายเลยเหรอ ฮะ โอ้โอ้ยังไม่ตายดูยังไม่ตายยังไม่ตายมันแข็งแกร่ง เออตายเลยนะฮะโอเคสุดยอดฮะ อืมโยนอะไรทิ้งดีนะฮะโอ้ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งมันนะฮะบอกเลย โอเคได้ของดีอะเนาะใครจะไม่เอาถูกไหม เออเฮ้อ เออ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  โอเคฮะสุดยอดฮะเรามาขุดกันต่อนะฮะเราที่เรื่องของเราฮะ คือตอนนี้ฮะเราเจอฟาร์มอ๊ากน้ำเออเออ โอเคนะฮะเจาะเข้าไปในที่นี้ดีนิดนึงนะฮะ อือหือที่ดีดีเนาะเจาะอยู่บนกล่องเลยอะไรอย่างนี้ไม่ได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 ้ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงฮะขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันอ้าวขยับมาสัมพันธ์ไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเป็นเพลงเลยเนี่ย <laughs> โอเคฮะเราต่อมาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม เอ่อเราต่อมาจากอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่าเราเราเราตอนนี้เป็นตัวอย่างนิดนึงโอเคโอเคอันนี้เป็นท่อดินนะฮะสายใต้ดินอะไรอย่างนี้เออสุดยอด เออเอาวางสวยๆวางสวยๆมันสวยตรงไหนเนี่ยเออนะฮะโอเคฮะ เอ่อ hopper หมดไม่ใช่ปัญหาฮะเนื่องจากว่าเรารวยเหล็กนะฮะบอกเลยว่าตั้งแต่ทำฟาร์มเหล็กมานี่ใช้เหล็กอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะฮะไม่ดีฮะไม่ดีไม่ดีไม่แนะนำให้ทำกันนะฮะแต่จริงๆถ้าเหล็กมันล้นก็ทำทำไปเหอะเนาะเอ้าสรุปมันดีหรือไม่ดีเนี่ยเออ สอนยังไงของเราเนี่ยเออแปลกดีเป็นคนที่แปลกนะฮะ โอเคตกใจเออ อ๋ออ๋ออันนี้น้ำอันนี้น้ำ เออไม่อยากให้มันเจอน้ำอะฮะมันจะไม่สวยนะฮะเราทำอย่างนี้ฮะเราเน้นสวยนะฮะคุณผู้ชมเราไม่เน้นประสิทธิภาพไม่ใช่เราเน้นประสิทธิภาพสิเออ เน้นทั้งสวยเน้นทั้งประสิทธิภาพแล้วกันอะไรอย่างนี้โอเคมากเลย โอเค ตรงนี้อุดฮะอุดอุดอุดทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานฮะ ทำลายหลักฐาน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  โอเค ตรงนั้นอุดหรือยังอะนะลืมลืมตรงนี้ยัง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  ยังฮะยังอ๋ออ๋ออ๋อมันเป็น hopper โอ้ยเมาแล้วโอเคฮะตรงนี้ฮะเรานะฮะเราเราเราลากอ้อมอย่างนี้เลยแล้วกันเราไม่อยากคดโค้งเยอะฮะเราเป็นคนอะไรที่ไม่ชอบโค้งฮะเราชอบตรงตรงตรงไปตรงมานะฮะเออ โอเค มันติดอะ ชึบจะโดนไหมจะโดนไหมอะชึบอ่าเยี่ยมยอดอือเรานี่มัน the best of all yeah โอเค เรียบร้อยฮะตรงนี้ฮะเราก็อุดทำลายหลักฐานได้เลยนะฮะตอนนี้ฮะเรามีท่อดินนะฮะ เป็นสายสายดินนะฮะเออนี่เห็นไหมนำกระแสไฟที่จะช็อตเรานะฮะลงพื้นเรียบร้อยฮะตอนนี้ฮะเราปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะฮะสุดยอดไปเลยเนาะเออนี่นะฮะมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่มันต้องทำอย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าเออ iron golem มันจะเนาะเออก็นะอย่างที่รู้กันเนาะโอเคอ่าอุดไปก่อนตรงอ่าประตูทางเข้าเรา หาไม่เจอโอเค อ่ะ ไหนดูซิ ล้นแน่แน่ ล้นแน่แน่ เอา เอา เอาให้มันจิ้มลงมาฮะ เราต้องให้ไอ้ hopper นี้มันจิ้มลงมาอยู่ใน hopper นี่มันต้องจิ้มอย่างนี้ โอเค อ่า ให้มันจิ้มลงมาอย่างนี้นะฮะ คุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะทำเครื่องคัดแยกตรงกันนี้ ตรงกันนี้อะไรล่ะ ตรงนี้กัน เออ เมาแล้ว ภาษาไทย <laughs> ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย โอเค เหล็กหายไปไหนหมด เหล็ก ทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะ เฮ้ย มันใช้เหล็กเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย แล้วของเราก็เต็มตัวเลยเนาะ เออ นะฮะ เราต้องใช้ hopper เป็นจำนวนมหาศาลเลยบอกว่าโปรเจกต์นี้นะฮะ คือเป็นการเผาผลาญเหล็กที่มีทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ เดี๋ยวเรากลับมานะ หลังจากที่เราเนี่ยนะฮะ ต่อท่อดินเสร็จนะฮะ กลับมาในช่วงนี้นะฮะ อ่ะ โอเค เหล็กมาแล้ว เย้ very good โอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องคัดแยกกันดีกว่านะฮะ เออ เครื่องคัดแยกเราอันนี้เป็นห้อง เอ่อ living room แล้วกันนะฮะ ทุบออกฮะ อ้าว ห้ามทำไม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เอาเป็นว่าเราเก็บเข้าไปก่อนฮะ อันนี้ก็ต้องทุบออกครับคุณผู้ชม <laughs> เละไปหมดนะตอนนี้ โอเคฮะ คนมันกำลังจะรวยนะฮะ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> นะ โอเค เอาที่สบายใจเลย นะ โอเค งั้นโต๊ะ crafting table ตรงนี้นะฮะ เราก็ย้ายลงมาได้นะฮะ เออ มัน มันตั้งอย่างนั้นแล้วมันน่าเกลียดนะฮะ ตรงนี้ฮะ จะเป็นประตูไปห้องใหม่นะฮะ ห้องใหม่อีกแล้วนะฮะ บอกเลยนะฮะ สุดยอดมากๆ นะฮะ สุดยอดเหรอ เรายังไม่ได้สร้างอะไรนะ มันสุดยอดตรงไหน เออ นั่นสิ นั่นสิ โอเคฮะ ห้องนี้จะเป็นแค่ฐานเฉยๆ โง่ๆเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ บอกเลยว่าก็คือร่วงแล้วก็คือร่วงเลยนะฮะ ถ้าเลือดไม่เต็มนี่ก็ตายทันทีเลยนะฮะ อาร์ ไอ พี Dead กันตรงนั้นเลยเนาะ โอเค งั้นเรา โอเค มา อย่างแรกฮะ เรานะฮะ จะทำเครื่องคัดแยกกันตรงนี้เลยนะฮะ สดๆตรงนี้เลยนะฮะ สุดยอดไปเลยไหม เออเนาะ เออ เรา เราทำอย่างนี้ก่อนนะฮะ จะได้ลากมาได้ ลากสายอะไรอย่างนี้ สายเคเบิล โอเค สรุปก็ต้องทุบกระจกดีโอเค มาฮะ อย่างแรกนะฮะ มาถึงห้องแรกตรงนี้นะฮะ เรานะฮะ จะทำเครื่องคัดแยกอย่างนี้ฮะ หันทำไม ไม่รู้ ไม่บอก อ้าว อ้าว งงเลยนะ เหมือนว่าพื้นระดับนี้มันจะสูงเกินไปฮะ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องทำเครื่องคัดแยกเอาไว้ข้างหลังแล้วกันเนาะ เอาไว้ไหม เอาไว้ข้างหลังไหม เออ เอาไว้ข้างหลังก็ได้ เออ ให้มันดูสวยงาม ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะฮะ ดูดีๆนะ ดูดีๆ อ่า ระวังอย่างนี้นะฮะ ชึบ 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 อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะ สองบล็อกเลยนะฮะ เออ แล้วแต่ แล้วแต่นะฮะ จะหนึ่งบล็อกก็ได้นะฮะ แล้วทำอย่างนี้นะฮะ อุ้ย ไม่สวย ไม่สวย ต้อง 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 ต้องเป็น stone brick นะฮะ โอ้ เรื่องมากอีกแล้วเรา โอเคนะฮะ โอเค เยี่ยมยอด very good นะฮะ ตรงนี้ฮะ อุ้ย เหล็ก แต่ไม่เอาฮะ นะ มันไม่ โอเค อืม อืม มันเป็นอย่างนี้ แล้วอย่างนี้เวอร์ชันใหม่มันจะใช้ได้ปะเนี่ย อ่า ลองดูก่อน ลองดูก่อน โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ ข้างล่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นการคัดแยกนะฮะ อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้คือเริ่มเข้าไปเก็บเหล็กได้เลยนะฮะ ต้อง ต้อง ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนาะ โอเคฮะ ส่วนมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งฮะ ก็คือดอก poppies นะฮะ ต้อง ต้องเติม S นิดนึง เนื่องจากว่ามีหลายดอกนะฮะ มันไม่ได้มีดอกเดียวนะฮะ โอเค จบนะ จบ อ่ะ ทอด ขยับลงมานิดนึง ขยับอะไรล่ะ ขยับลงมานะฮะ เอ่อ ดอก poppies นะฮะ เรามาทำ Poppy's Factory กันดีกว่านะฮะ เอ่อ ตรงนี้ฮะ เราใส่เหล็กเข้าไปก่อนนิดนึงนะฮะ นิดนึงจริงๆนะ ตรงนี้ฮะ ใส่เหล็กเข้าไปเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเค อย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ ใส่บล็อกอะไรก็ได้นะฮะ ที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะหยอดมันเข้ามาในนี้นะฮะ อย่างเช่น เออ เออ สีแดง สีแดงแน่นอน มันคงไม่ร่วงลงมาแน่นอนนะฮะ เอาสีแดงยัดเข้าไปนะฮะ หรือทางที่ดีเลยนะฮะ ใครที่ไม่อยากให้มันลงมาจริงๆเลยเนี่ย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็สามารถใช้ anvil ได้ โอเค เออ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูรู้สึกแปลกๆ วงจรเรามันแปลกๆ วงจร อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ขอโทษนะฮะ ขอโทษ ขอโทษ ตรงนี้ต้องเป็น อันนี้ฮะ อันนี้ เออ นี่มันต้องอย่างนี้สิ เออ แล้วมันจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด อ่ะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะฮะ ถูกต้องนะฮะ very good นะฮะ โอเค เยี่ยมยอดนะฮะ ต้องใช้เป็น repeater นะฮะ คุณผู้ชม ก็ว่ามันแปลกๆเนาะ เออ ตรงนี้ปักท็อตให้มันนิดนึงนะฮะ ห้องนี้ ห้องนี้เปิดประตูให้เข้ามาได้นะ ให้เข้ามาดูวงจรเล่นอะไรอย่างนี้ เออ ได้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  โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ข้างล่างนี้นะฮะ ก็จะทำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ จะไปวนลูปนะฮะ เก็บของอะไรอย่างนี้นะ อีลูป ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาไม่ได้จ่าย เขาไม่ได้จ่าย เออ นะ โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อฮะ ต่อไปฮะเป็น Poppy Factory นะฮะ เออ เราไม่ได้ต่อสายพานอะแต่ไม่เป็นไรฮะ ยังไม่ต้องก็ได้ ตรงนี้ฮะเป็น Poppy Factories นะฮะ น่ารักน่ารักกันนิดนึง เออ เราทำ Poppy Factory ไว้ตรงนี้เลยนะฮะ มันจะได้แบบเดินเข้าได้ทางเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้ เออ สุดยอดนะฮะ สวยงามฮะ สวยงามนะฮะ คุณผู้ชมสามารถสร้างตามได้เลยนะฮะ มัน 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 มันง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าสร้างตามเนี่ย ยังไงก็คุ้มนะฮะ คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ ตรงนี้ฮะ วางเป็น redstone นิดนึง เดี๋ยวพื้นตรงนี้จะเปลี่ยนกันก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ ตรงนี้ฮะวางเป็น redstone com นะฮะ คอมพิวเตอร์ ไม่ใช่ comparator เออ อย่างนี้นะฮะ คุณผู้ชม แล้วเสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น อันนี้ฮะ เออ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ เออ redstone repeater เนาะ เออ redstone torch หมด torch หมดอะ ท็อต ท็อต เดี๋ยว เดี๋ยว stick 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 เอา เอาไม้กิ้งก่ามา ไม้กิ้งก่าคืออะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม้กิ้งก่าคืออะไร เอาไม้กิ้งก่ามานะฮะ ไม้กิ้งก่า คืออะไร นะ ไปปิด อ้าว ไปปิด เออ นี่เห็นไหม professional นะฮะ professional เขาทำกัน อย่างนี้ฮะ แล้วก็ปัก redstone torch เอาไว้ เออ เราต้องขุดตรงนี้ฮะ ขุดตรงนี้ออก ตรงนี้ออก โอเค วางฮะ โอเค ท็อตย้ายอีกแล้วนะ ไอ้ท็อตนี่มันย้ายบ่อยเหลือเกิน เอามาไว้ตรงนี้แทนแล้วกันเนาะ ตรงนี้ฮะทำเป็น Poppy Factories นะฮะ Poppy Factory เราจะให้มันหันตูดมาทางนี้นะฮะ ชึบชึบอย่างนี้ โอเค Factory นะฮะ โอเค สีแดงคงไม่มีทางใส่ลงมาแน่นอน โอเค มั้ง ถ้าสีแดงมันใส่ลงมาได้ล่ะ เราต้องเปลี่ยนฮะ เราต้องเปลี่ยนแผนฮะ มีของอะไรที่น่าสนใจบ้าง เอาสีเขียวแล้วกัน เราคงไม่โยนสีเขียวมาลงมาหรอกถูกไหม ถ้าถ้าเป็นป๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเผลอทำสีแดงไง อ่า เอาทำเป็นสีเขียวแล้วกัน คงไม่เอาสีเขียวลงมาใส่หรอกเนาะ ปรากฏเอาลงมาใส่นี่ฮาเลยนะ โอเคฮะ ตรงนี้ฮะ เราจะใส่ composter ฮะ นี่ composter นะฮะ composter composter อะไรล่ะ เออ พูดไม่ชัดนะ พูดไม่ซัดนะ พูดไม่ซัด ส่วนตรงนี้ฮะ ไว้ทำไรนะฮะ ตรงนี้เอาไว้ เออ มันเป็นของเหลือฮะ ของเหลือ คือมันนอกคอกอะนะฮะ มัน มันไม่มีที่เก็บอะไรอย่างนี้ เออ เราต้องการ hopper เพิ่มฮะ เราก็ต้องแตกเหล็กเนาะ hopper อย่างนี้ โอเค สุดยอด very good นะฮะ เออ ของที่เหลือเราที่เราคิดว่าน่าจะทำผิดอะไรเงี้ย น่าจะเหลือเยอะอยู่นะฮะ ตรงนี้ทุบออกฮะ ตรงนี้ทุบออก แล้วเราก็ปักเป็นอย่างนี้แทนนะฮะ แล้วเสร็จแล้วฮะ เราทำอย่างนี้ฮะ เออ ก็ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้ว เออ นี่ นี่ อย่างนี้ โอเค อันนี้คือของที่มันเหลือนะฮะ อ่า มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว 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 Poppy Factory นี่เดี๋ยวมีทำต่อนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะ อย่างแรกฮะ เราต่อระบบกันก่อน เออ มันมี มันจะมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ บล็อกเหล็กเอาออกมาก่อน ยังไม่อยากให้มันไปติดค้างอุดตันอะไรนะฮะ เป็นซีอุดตันนะฮะ เออ โอเค เอาออกมา เอาออกมา โอเค เยี่ยมยอดนะฮะ ตอนนี้ฮะ เราต่อเริ่มวงจรได้เลยนะฮะ อ่า เหล็กก็จะมาค้างกันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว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 เรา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 ทำกล่องเลยไหมทำกล่องเลยทำกล่องทำกล่องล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 ง ลงให้มันถูกวิธีหน่อยอึ๊บ อ่า นี่ยังถูกวิธีอยู่ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกล่องกันเลยดีกว่านะฮะ เราจะวางเรียงเป็นวงกลมเลยนะฮะ เป็นวงกลมอะไรนะ เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ เราวางจากบล็อกนี้ไม่ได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 ้ นะฮะ โอเค อันนี้คือทำแบบช่วงเอ่อทำแบบเร่งด่วนให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวอะไรต่างๆรายละเอียดเพิ่มเติมก็ค่อยไปทำกันหลังไปอะไรอย่างนี้นะฮะ อย่างแรกฮะ เราจะต้องต่อมาลงมาอย่างนี้ฮะ แล้ว hopper ก็หมดฮะ สุดยอด very good นะฮะ เดี๋ยวเราไปทำ hopper กันสักครู่หนึ่งนะฮะ สักครู่ด้วยนะฮะ โอเค สักครู่สักครู่อะไรอย่างนี้นะฮะ ชึบ โอเค hopper กล่องหมดหรือเปล่า ไม่ได้หมด ไม่ได้หมด โอเคนะฮะ เอ่อ ลงกันยังไง ลงกันยังไงดี อ่ะ ลงกันอย่างเงี้ยแหละ โอ้โห เจ็บ โอเคฮะ อย่างแรกฮะ อ่ะ โอเค ถ้าสมมุติเราทำกล่องแบบนี้ คือคุณผู้ชมฮะ เวลา hopper มันจะมีกฎกฎหนึ่งนะฮะ สมมุติว่าอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามันต่ออย่างงี้ก็จริงนะ แต่ถ้าสมมติมันมีอย่างงี้ฮะ มันมีทางแยกอะไรอย่างงี้นะฮะ ถ้ามันตรงมาปุ๊บ โอเค มันตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันไปอย่างนี้ก็จริงนะฮะ มัน มันคงไม่ลงมาถูกไหม ถ้าดูด้วยตาเปล่า แต่จริงๆแล้วนะฮะ ถ้าสมมติมันเจอข้างล่างอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ย คือถ้าสมมุติว่าข้างล่างมันมีปุ๊บ มันจะลงข้างล่างก่อน ถ้าข้างล่างมันมี มันจะลงข้างล่างก่อน ดังนั้นแล้วเราก็เลยวางแบบนี้นะฮะ มันก็เรียนไปเก็บข้างล่าง กล่องล่างสุดเหมือนเดิมมันเองนะฮะ อันนี้ก็ เป็นหลักการนะฮะ เนี่ย มันก็จะเก็บอย่างนี้เนาะ นี่ ปึ๊บ นะฮะ ถ้าสมมุติว่าข้างล่างมันเต็มแล้ว มันก็จะไปต่อข้างล่างนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นตู้ shelf โชว์เฉยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดหลังไมค์เราค่อยๆไปทำกันทีหลังนะฮะ โอเคฮะ ไหนมาดูซิมันมี เออ มัน มัน มันเอาเข้าไม่ได้เหรอ เหมือน มันเหมือน เหมือน โอเค โอเค มันเหมือนจะต้องเอาลงอย่างนี้ปะ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยว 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 โอเค เราทำชั้นนี้อีกสักชั้นหนึ่งนะฮะ ฉันรักเธอ ไม่ใช่ เอ่อ ล่วงแน่ๆ ล่วงแน่ๆ เอาไม่ล่วง ไม่ล่วง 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 เฮ้ย ไม่ล่วง ตรงนี้นะฮะ ก็อาจจะเละๆนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ มันคือฟาร์มฮะ เออ คำว่าฟาร์มมันไม่มีคำว่าเละ หรือเปล่า เออ เยโอเค โอเค ให้มันลงมาก่อนแล้วกันนะ hopper หมดอีกแล้วเหรอ ทำไม hopper มันหมดบ่อยจังเลยอะ ชึบ เจ็บกันอีกแล้วนะฮะ เจ็บตัวนะฮะ ทำ hopper ฮะ เหล็กหมดเหรอ ก็ไม่หมดนี่ เออ นะฮะ ทำ hopper ฮะ hop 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 อ๋อ กล่องหมด กล่องหมด โอเค เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน แป๊บนึง นะฮะ เช้าพอดี เออ สุดยอดนะฮะ โอเค เอามีกล่องอยู่นะฮะ เอามาใช้เลยแล้วกัน เอามี hopper ด้วย เอามาใช้เลยแล้วกันนะฮะ เออ เก็บมาไม่ได้แฮะ เออ เก็บคอสไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เราไปที่ฟาร์ม ฟาร์มของเรากันต่อเลยนะฮะ โอเค มา ชึบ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  โอเค ช่องนี้นะฮะ อุดไปเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะ แต่เรามาใช้ที่ช่องนี้กันต่อนะฮะ ช่องนี้ฮะ เราปลูพื้นสักนิดนึงนะฮะ ปลูพื้นด้วยนะ เออ นะฮะ สุดยอดไหม ภาษาไทยเราไปแล้วนะฮะ โอเคฮะ มันเหมือนจะต้องเอาลงอย่างเงี้ยฮะ คุณผู้ชม เราจะต้องหันหน้าลงอย่างนี้นะฮะ แล้วมันถึงจะ นี่ มันต้องอย่างนี้ อึ๊บ เป็น bone meal เสร็จปุ๊บนะฮะ ข้างล่างนี้ฮะ ลงไปอีกฮะ ลงไปเยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวขอต่อลงมาก่อนนิดนึง นิดนึง นิดนึง แบบชั่วคราวชั่วคราวนะฮะ อ้าว ร่วงนะฮะ โอเค สุดยอด มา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  ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะ อาจจะมึนหัวกันนิดนึงเนาะ อย่างนี้ฮะ เออ แล้วก็ข้างล่างนี้ฮะ ต่อมาอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค มันจะได้มีที่วาง นี่ โอเค ลงมาข้างล่างอีกระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ลงมาเยอะมากนะฮะ บอกเลยว่าฟาร์ม Poppy Factory ของเรานี้มันค่อนข้างที่จะรกกินกันเลยทีเดียวนะฮะ อย่างนี้ฮะ แล้วเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะดึงมันออกมา อ่า แล้วเสร็จแล้วฮะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแบบเอาทำเชด หรือว่าจะสูบให้มันขึ้นไปเก็บใหม่ข้างบนก็ได้นะฮะ แบบไปเก็บที่คลัง เก็บบนมิลอะไรแยกอะไรอย่างนี้นะฮะ อาจจะทำเป็นรัศมีวงนอกอะไรอย่างนี้นะฮะ เออ แล้วก็อาจจะทำเก็บบนมิลรัศมีวงนอกอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ว่ากันไปเนาะ แต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นฮะ เราทำเก็บเก็บ เราทำเก็บแบบชั่วคราวก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างนี้ฮะ เหล็กหมดหรือ เหมือนจะเหล็กหมดนะฮะ โอเคฮะ เหล็กมาเติมแล้วนะฮะ supply supply นะฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปทำกล่องแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ทำให้หมดเลยนะฮะ ได้แค่ห้ากล่องเองนะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ เราทำเก็บของกันตรงนี้ก่อนแล้วกันแบบชั่วคราวชั่วคราวนะฮะ แบบเป็นค้างคาวอะไรอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ฮะ เออ เรานะฮะ จะให้มันเก็บมาทางนี้แล้วกัน เนื่องจากว่าทางนี้ยังไม่ได้เก็บเนาะ เราให้มันหันมาทางนี้แล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เราจะเก็บตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ อ่า อย่างนี้ฮะ แล้วเสร็จแล้วนะฮะ เรานะฮะ ก็ มันก็จะไปได้เรื่อยๆเนาะ เออ ใช่ไหม อืม ใช่นะฮะ อ่า อย่างนี้ฮะ คุณผู้ชม เราจะวางอย่างนี้นะฮะ อ่า โอเค นะฮะ อ่า อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็อย่างนี้ฮะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะวางต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ากล่องเรามีงบประมาณจำกัดนะฮะ คุณผู้ชม ก็คือมีกล่องน้อยนั่นแหละ อึ๊บ อึ๊บ อย่างนี้ฮะ แล้วก็อย่างนี้ฮะ แล้วก็ เออ มันจะฉายชนกันนะฮะ ฉายชนกันนะฮะ เราก็เลยต้องจะต้องต่อแยกนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ฮะ hopper เราหมดอีกแล้วนะฮะ ทำสักครู่หนึ่ง เออ เรานะฮะ ทำอย่างนี้ฮะ เอาให้มันไม่ชนกันนะฮะ เออ อะไรอย่างนี้ โอเค เยี่ยมยอด very good นะฮะ แค่นี้ฮะ มันก็จะทำการดำเนินปั๊ม bone meal ให้เราอย่างนี้เลยนะฮะ สุดยอดไหมฮะ คุณผู้ชม ปั๊มง่ายนะ ง่ายมาก สามสิบวิอย่างน้อยก็คือแบบได้ดอกป๊อปปี้อะไรอย่างนี้ ต้องแน่นอนอยู่แล้วแหละ มันคงต้องได้บ้างแหละ เออ มันคงไม่ ไม่ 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 ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันคงไม่มีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่แบบอะไรก็ไม่รู้หลุดมานะฮะ แบบอยู่ดีๆอะไรเข้าท่ออะไรอย่างงี้นะฮะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราทำประตูทีหลังแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ เออ ก็น่าจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ห้องเล็กกระทัดรัดนะฮะ จริงๆสามารถย่อได้เหลือหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่า hopper ก็จะต้องเฉียงออกมานิดนึงนะฮะ จากที่มันตรงแนวดิ่งนี้ก็อาจจะต้องเฉียงมาทางนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ฮะ ตอนนี้ฮะมันก็ปั๊มกันสนุกสนานเฮฮาเลยนะฮะ อืม ถ้าใครจะลงไปดูนะก็สามารถลงมาดูได้นะฮะ ตรงนี้ฮะ อ่า เรามีบันไดอยู่พอดีเลยนะฮะ บันไดลิงฮะ บันไดลิง โอเคฮะ ตรงนี้ฮะ เราทำเป็นบันไดนะฮะ ไดบัน ไดบัน อะไรอย่างนี้ เออ ปึ๊บปึ๊บนะฮะ ถ้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็ทำเป็น trapdoor ฮะ ก็คือเป็นประตูเปิดอย่างนี้นะฮะ ชึบ อ่า เยี่ยมยอด very good นะฮะ ตรงนี้ทำเป็นประตูห้องนะฮะ อาจจะเปลี่ยนประตูภายหลังเนาะก็ว่ากันไปนะฮะ ตรงนี้วางเป็นประตูเหมือนกันฮะ แล้วก็วางอย่างเงี้ยสุดยอดฮะฟาร์มนี้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณที่ตามรับชมในวันนี้นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะในครั้งหน้าอาจจะเป็นคลิปหน้านะฮะเราอาจจะมาต่อในเดือนกรกฎาคมนะอาจจะมาต่อเรื่องการทำระบบปั๊มสูบไอเทมขึ้นไปข้างบนฮะรูนั้นเดี๋ยวค่อยไปอุดแล้วกัน ระบบสูบไอเทมขึ้นไปข้างบนฮะแล้วก็เป็นการที่แบบหยิบหยิบของอะไร self-service กันข้างบนเลยนะฮะไม่ต้องลงมาข้างล่างอะไรอย่างนี้แล้วข้างล่างก็จะเป็นคลังเก็บของไปอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ เราไปจบสวยๆนิดนึง นะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเย้ เย้นะฮะฟาร์มเหล็กของเรารวยเหล็กแล้วนะฮะอืมเยี่ยมยอด